สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้จะพามาดูคอมเมนต์ชาวต่างชาติกับคลิปสัมภาษณ์โรเซ่กับ W Korea นะครับผม ก็โรเซ่แบล็คพิ้งค์นะครับ ได้มีการถ่ายแบบให้กับ W Korea นะครับ โดยเธอนั้นได้ขึ้นปกในฉบับเดือนสิงหาคมนะครับ และเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ W Korea ก็ได้ปล่อยคลิปบทสัมภาษณ์นะครับของโรเซ่ออกมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งคำแปลภาษาไทยในของบทสัมภาษณ์นะครับ ไว้ทางใต้คลิปนะครับผม แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์คลิปสัมภาษณ์ไว้ด้วยนะครับ เผื่อใครที่อยากจะเข้าไปดูนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์แรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม ไปฟังคอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ ฉันรู้สึกได้ถึงความฉลาดในการตอบคำถามของเธอ เธอแสดงออกถึงความจริงใจและบริสุทธิ์ ฉันแค่ขอให้เธอมีความสุขทุกวัน ฉันรักโรเซ่ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ บางครั้งสิ่งง่ายๆที่เรามีก็เป็นที่ต้องการของคนอื่น เช่นเสรีภาพ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ได้ยินสิ่งที่เธอพูด อยากไปสวนสนุกที่ไม่มีใครจำฉันได้ ฉันเป็นคนเดียวที่รู้สึกสะเทือนใจหลังจากได้ยินมันหรือไม่ โปรดบอกฉันว่าฉันไม่ใช่คนเดียว คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันรักสาวสวยชาวออสซี่คนนี้จริงๆ และฉันหวังว่าคุณจะมีความสุขและมีสุขภาพดีอยู่เสมอ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เธอไม่ perfect เหรอ เธอเป็นหนึ่งในไอดอลที่ดีที่สุดในโลก ฉันชื่นชมเธอมาก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เธอเป็นคนที่พูดชัดเจนและฉลาดที่สุดสำหรับฉัน เธอมีความสามารถในการโปรโมทเคป๊อปในระดับโลกด้วยพรสวรรค์และไหวพริบของเธอ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เธอเป็นคนดี ใจดี และนุ่มนวล ฉันมีความสุขมากที่ได้เป็นแฟนคลับของเธอ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันหวังว่าเราจะสามารถมีโรเซ่และเวนดี้จาก Red Velvet ร่วมงานกันในฐานะคู่ดูโอกีตาร์อะคูสติก โอ้ คอมเมนต์นี้ถูกใจผมมากเลยนะครับผมก็อยากให้สองคนนี้นะครับได้มาร้องเพลงเล่นกีตาร์ด้วยกันนะครับ โอ้โห มันคงจะสุดยอดมากเลยนะครับผม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันชอบที่เธอพูดทุกๆสิ่งเกี่ยวกับเธอทำให้ฉันหลงรัก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันสัญญาว่าฉันจะจำคุณไม่ได้เมื่อคุณอยู่ในสวนสนุก แม้ว่าฉันจะร้องไห้อยู่ข้างในก็ตาม โอ้โห คอมเมนต์นี้น่ารักมากเลยนะครับผม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ โรเซ่เป็นคนที่เรียบง่ายและจริงใจที่คุณสามารถผูกสัมพันธ์ด้วยได้เสมอ ฉันรักทุกรูปของเธอในการถ่ายครั้งนี้สวยทั้งภายในและภายนอก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ โรซี่ เธอทำงานหนักมากเสมอเพื่อบลิงค์ ขอบคุณสำหรับสิ่งนั้นและทุกสิ่งที่คุณทำ ฉันหวังว่าจะได้โซโล่ของคุณเร็วๆนี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับคอมเมนต์ชาวต่างชาตินะครับผม ก็เพื่อนๆได้ดูคลิปบทสัมภาษณ์แล้วมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม หรืออยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ หรือวงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าผมแปลผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ